สวัสดีจ้า มีได้ขนมจีนมาฝากพี่ฝากน้องจ้ะอืม จานมันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ อาหารมื้อแรกของวัน ได้อย่างหุ่นดีก็ข่อยกับกินแบบนี้เลยพี่น้อง มื้อแรกของวันตอนเที่ยงครึ่ง <laughs> เลยทนได้กับทน ทางนี้หัวตะแล้วเวียก อืม อร่อยค่ะ